สันติพอนุ่มน้อย
ผู้ขาตั้งปริศนาธรรมใบตัว
โอ้ย เอาไปเอามาเรียกได้ออกตัวกลับซ้ำได้ออกเพราะว่าถ้าเพิ่นโง่แล้วมันข่อยโง่ป่านนี้
เอา
มาให้น้ำพ่นเผาแล้วจังได๋สิเห็นตนเห็นตัวได้พะนะเพิ่นว่าเอาโง่มาตกกระเทือนหนูกับโง่ต่อซะไป
เออโง่
นี่ นะ นี่ละเนาะเพิ่นว่า ว่าแม่นโตกระดับเขาผัดเนียงยังกระดองว่าแม่นโตข้อมอ เขาผัดขึ้นดอกขี้คอ ถือแค่น้อโบราณเว้า ว่าป่าหมอไตพอปลากเกียดขันคาตายย้อนโกมักเผาน้อยงุ้มไว้ออกบ่ไหว ว่าตกไข่ก็แห้งโกว่าตกงามก็แห้งของ ดีว่าเจ้าของเก่งกาเขาผัดผ้าแกนก็ยุ่งนะว่าตัวสูงก็แห้งโยงว่าตัวยงก็แห้งโยงนะที่ว่าแต่เขาหนาโตหักมือแปดตาอยากอายเว้า อยากแกนนี้ นะมาเสียที่เด็กน้อยสำว่าโดนถอนงอกคิดก็ออกสอกก็พอโซแห้งตั้งแต่ โต ที่ว่าแต่เขาโง่โตแห้งโง่เต็มกระดานนะอยากอายมาก็ยังคาย กว่าอยากอายเด็กน้อยนะคะแนนเขาเต็มร้อยคะแนนโตทอไข่หาละสิเอิ้นว่าอาจารย์กะบอกกาสิเอิ้นบ่หามกาดอกขอร้องนะโอ้ยเฮาสองคนอยู่นี่ขายโง่จริงเก บ่มีลีลายอ่อนคะแนนเสียแต่ ขอแถมสองตัวว่าตัวติ่งเบาแม่น ทำแนวไอ้ศพแท้เพราะความเบาดอกแห้งโต โทโทนานุดงอเป็นตานาอัศจรรย์เฮานั้นเป็นคนหลงเพราะว่าปัญญาปวงนะเมาบ่ดูตามาตาเรือจึงเสียตา เจ้านั้นนี้ปัญญาวิเศษจริงทักแท้เขาขอแค่บ่อาจเทียงนะเฮานี่ผู้รู้เรื่องในเรื่องของการตาย หญิงหรือชายยามหมดก็อาจโล คืนค งนะเฮานี่หลงจนตาฝาดขาดปัญญาตนตามืดเปิดบ่เห็นเขียดโลน้ำบ่ถึงห้อยนะเฮานี่เป็นผู้น้อยปัญญาอ่อนอมมือ ยาตะถือยาสัตสาคนบาน เฮานั้นมาเห็นให้น้ำบุตราผู้ตายจากเปรียบดังทารกห้องผสมในด้วยพระจันทร์ โอ้ยคนผู้ตายแล้วนั้นบ่อาจตาวขึ้นกา นับแต่วันเสียนวางจืดจางหายจอย อุรากุมารน้อยดันดับไฟอันร้อนใหญ่จากดวงใจข้าได้ข้าขอเอิ้นบอกว่าครู ข้าเองเพิ่งจะรู้ในแห่งความเป็นไป นะเดี๋ยวนี้ไฟรู้จริงอยู่ที่ใจหายแล้ว ท่านเป็นแนวบงเสือเครือก่อพ้นเผาไหลน้องเป็นเราก่อเทพเจ้าหรือบุตรเงาหรอกเท่าไร ขอขอบใจที่ท่านได้ดับไฟโศกให้เฮาหาย เฮาบ่ตายน้ำบุตราก็พอคำโกมทาย ขอประทานอภัยลากุมาราผู้โลกจงบอกเถิดเท่าเสียเพื่อเงาดอกเผา ได้ หรือแม่นเทพประทำไทยมีนามว่าปุรินโท โอว่าอัศจรรย์นอแต่เกิดมาบ่เคยพอ ขอกุณาจากแจ้งแถลงการให้รู้เรื่อง หาอยากรู้เหตุขอ หายพอ ปอ มนุษย์ ปอ มนุษย์ปอ มนุษย์ ขอโทษเถอะพ่อนุ่มหน่อย
อันใด
แม่นเจ้าเป็นลูกเต้าเล่าก่อพ่อมีแม่นผู้ใดแต่มาเฉลียวฉลาดสามารถเว้าให้เฮาแกงในเรื่องคนตายแต่ตะกี้ว่ามันสิของมาส่งลูกชายที่ย่างกินยงยงบ่แม่นติ
พ่อพราหมณ์ บุตรคนใดที่ท่านเผาในป่าช้า 7 มื้อคืนหลังนี้ คนนั้นแม่นเฮา ท่านมาส่งเขาและหำฮ้อน ควรข้างถึงคนใด ส่วนเฮาก็คือคนนั้น ก่อนสิตายจิตยึดมั่นกุศลกรรมที่ตนก่อ ตายแล้วเหาะขึ้นฟ้าไปเป็นเพื่อนเทพดา จังซั่นละพ่อพราหมณ์เอ๋ย
เว้าจังซั่นติเดี๋ยวนี้ ทานก็บ่ได้ทาน ศีลก็บ่ได้รักษา ปานสิตายนอกจากพระเจ้าได้เป็นเทพดาวะติ โอ้ย ทานบ่เคยได้สร้าง กินทานพอไง ศีลบ่ได้รักษาอีก วัดวาบ่ได้เข้า หรือสิได้ส่วนกุศล คันแม่นตนตุลามัทธกุณฑลีบาทเส้าบ่เคยใส่ เพลจังหันบ่เคยไป ทานได้บุญย้อนกล่าวสร้างอันใดแท้ให้ว่ามาเบิ่งก่อนนะ
พ่อพราหมณ์เอ๋ย ตอนที่ข้าพเจ้าเจ็บป่วยจวนสิตาย พระโคดมเสด็จกายผ่านมาเฮือนเฮานั้น ลูกมีจิตยึดมั่นยกพระองค์เป็นที่เพิ่ง เพียงระลึกว่าพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อำนาจจิตระลึกถึงองค์พระพุทธเจ้าบัดตายแล้วสู่สวรรค์ จังซั่นละพ่อพราหมณ์เอ๋ย
โอ้ แม่ออก ผู้เจ้าได้ยินบ่ เพิ่นว่าพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ก่อนสิตายได้ขึ้นสวรรค์ พะนะ หมู่เจ้าอย่าลืมเด้อ เนี่ยมีแต่ว่าโทษ โทษ โทษ ปวดแต่เก็บแต่บ่ได้นี่แบบเป็นไปไล่ไม่ได้แม่ออก โอ้ย เป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง พุทโธธรรมเกินวิเศษ อำนาจธรรมอัญชลีจิตเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าพาขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่ออกเด้อ ต่อแต่นี้ตัวข้านั้นขอรำลึกถึงพระองค์ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ บ่ถี่เหนียวคือข้าว สิยึดเอาพุทธเจ้าสารนังเป็นที่เพิ่ง สิบ่ลืมประมาทมั่งเลินเล่อต่อไป สาธุ แต่นี้ไปเฒ่าทินนาสิเป็นคนใจดีมีศรัทธา สร้างวัดสร้างวาบริจาคต่างๆ เด้อ แม่ออกบ้านขางว่าเซาขี้ถี่ไป แต่เซาขี้ถี่แล้วมาส่งค่ารถหลวงพ่อพุทธเจ้าของดู <laughs> ก็มันถึงนะแต่มันได้เนาะ
เป็นจังซั่น